ชาบูแม่หมีขอนแก่นจัดโปร Grand Opening ลดสูงสุด 30%รายละเอียดท้ายคลิป ใครอยู่ขอนแก่นยังไม่เคยลองชาบูร้านนี้บอกเลยว่าพลาดมาก จะมีคอร์สเริ่มต้นที่ 365 บาท ส่วนวันนี้ปรางมาทานเป็นคอร์ส 685 บาท ติดใจร้านนี้เพราะเขาใช้วัตถุดิบสดใหม่ มีเนื้อพรีเมียมให้เลือกเยอะมาก เช่นที่สั่งมาวันนี้ก็จะมีรันอิชิ วากิวใบพายวากิวบริสเกตสะโพกวากิว อุชิโมโมะ วากิวออสเตรเลีย และวากิวจัมโบ้ ส่วนเนื้อหมูปังสั่งมาเป็นสันคอกับ 3 ชั้น มาที่ซีฟู้ดก็จัดเต็มมากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกุ้งลายเสือ อากาเอบิกุ้งแดง หอยนางรมญี่ปุ่นพอนสึ หอยนางรมร้านนี้คือดีมาก แซลมอนนอร์เวย์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยฟินๆเลย แล้วก็ยังมีแซลมอนกับกุ้งดองซีอิ๊วด้วย คำนี้อร่อยแบบต้องขอเบิ้ล ส่วนโซนนี้สามารถมาหยิบด้วยตัวเองได้เลย เครื่องดื่มก็รวมอยู่ในคอร์สแล้ว น้ำซุปจะมีให้เลือก 5 แบบบอกเลยว่าเข้มข้นมาก แล้วก็ยังมีกุ้งขาวแกะมาให้ด้วยนะ อะไรจะสะดวกปานนี้ น้ำจิ้มจะมี 6 แบบนะคะ อร่อยถูกปากมากทุกคนให้ไปเลย 10 10 10 แล้วที่นี่คือบาร์ของหวานของทานเล่นจัดเต็มมาก ใครมาอย่าลืมสั่ง 2 อย่างนี้คือมันอร่อยมาก ไอศครีมก็สั่งได้ไม่อั้นมีให้เลือกเยอะจนเลือกไม่ถูก ปรางชอบอันนี้มากจะเป็นรสบ๊วย ถ้ายังไหวก็มาทำแพนเค้กนะทุกคน แป้งเขาอร่อยด้วย ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ชาบูแม่หมีจัดโปร Grand Opening เฉพาะลูกค้าที่จองที่นั่งล่วงหน้าเท่านั้น และรีโพสต์โปรโมชั่นนี้ผ่าน TikTok ชาบูแม่หมีสาขาขอนแก่น รับส่วนลดพิเศษตามนี้เลย พิเศษสำหรับสมาชิกลด 30% ทุกคอร์สทันที ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 มิถุนายน 68 นี้เท่านั้น ต้องรีบแล้ว และนอกจากนี้สมาชิกวันธรรมดาก็ยังมีโปรโมชั่นส่วนลด 5% สำหรับเมนูบุฟเฟ่ต์และ 10% สำหรับเมนู à la carte และยังมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนเกิดมา 4 ท่านขึ้นไปเจ้าของวันเกิดทานฟรี และโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย พิกัดร้านตั้งอยู่ถนน 5 พฤศจิกาเยื้องโรงเรียนขอนแก่นคริสเตียนเลยนะ